<laughs> แกนี่มันสุดยอดไปเลยนะ ถูกใจชะมัดเลย <laughs> จำนวนของศัตรูไม่ลดลงเลยล่ะค่ะ แบบนี้คงไม่มีวันจบวันสิ้นแน่ พยายามได้ดีเลยนะเหล่าทหารกล้า เอ๊ะ ชุดนักเรียนนั่นเรดวินเทอร์ เราคือเชริโน หาหนวดให้น้องยิวแป๊บ
คนสรรเสริญให้กับเพลงของเรา
เพลงของเรา
โอ้
เจรีโน่
ประธานสภานักเรียนหัวหน้าฝ่ายตกแต่งเลขานุการหัวหน้าฝ่ายทำความสะอาดหัวหน้าฝ่ายวินัยหัวหน้าฝ่ายโภชนาการคนสำคัญแห่งสหภาพเรดวินเทอร์เรามาช่วยพวกเธอตามคำขอร้องของสหายแล้วเราเป็นบุคคลสำคัญเชียวนะจะพลาดเหตุการณ์สำคัญสำคัญแบบนี้ได้ยังไง เอาโดดออกแมป